ก็สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กล้อง Channel นะครับ ก็วันนี้ เรามา กล่าวว่าจะลองมาอ่า ทำกิจกรรม ซื้อขนมเนลี่เนี่ยมาลองกินดูว่า มันมีโอกาสได้แปดบิตจริงไหม แต่ว่าไอ้เรื่องถาวรเนี่ยไม่ต้องไปนึกถึงมัน เอาแค่เช่าพอสามวันสามสิบวันนะฮะก็ อันนี้เราก็ให้ไอซ์นะออกไปซื้อ ข้างนอกมานะฮะให้ผมอันนึงของมันสองอันนะฮะ ส่วนของมันเนี่ย จะได้อะไรก็ ไม่รู้นะครับแต่ของผมนะนี่ได้แค่โค้ดนะแต่มันก็จะเอาขนมมากินด้วยนะครับก็ เรามาดูรายละเอียดกิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับ ก็รายละเอียดในการร่วมกิจกรรมก็คือซื้อผลิตภัณฑ์เนลี่นะครับ หรือขนมพวกนี้ ซึ่งโค้ดไม่อยู่ด้านนอกนะครับโค้ดมันจะอยู่ด้านในซองนะ โค้ดอยู่ในซองขนมนะครับอยู่ข้างนอก วันนั้นไอซ์บอกว่าไปมันเจอ คนยืนแกะนะ โอ้โห แล้วก็ซองเนลลี่นะจะมีรูปฮอนบริเวณนี้ เนี่ยคือ จะได้ item code ฮะ ด้านในซองเนลลี่นะฮะจะ มีสุ่มโค้ด ของฮอน แล้วก็โค้ดมากรอกนี้ มันจะเป็นยังไงก็ เดี๋ยวไปดูฮะ วันและเวลาในการทำก็คือ เริ่มต้นโปรโมชั่นตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ยี่สิบหกจน หนึ่งเดือนนะครับก็คือวันเสาร์ที่ยี่สิบห้ามีนาคม หรือสินค้าหมดนะแต่สินค้าเนี่ย เรามี item code อยู่ใช่ไหมแล้วเรายังไม่ได้กรอกเราสามารถ กรอกวันสุดท้ายได้ที่วันศุกร์ที่สามสิบมิถุนายน นะครับก็ ของวันมีดังนี้ฮะ ก็เราเลื่อนลงก่อนนะ ผู้เล่นเนี่ยสุ่มได้อย่างนี้ครับอวตารแปดบิตยกเซต ก็อันนี้ไม่เคยมีใครบอกว่าได้ ยกเซตนะแต่มีคนได้ถาวรมาแล้วนะครับก็ คือเตะนะไอเดม ชาแมนของเกมที่แล้วนะครับก็ได้เป็นด็อกเตอร์ถาวรมานะ ก็ อวตารแบบเช่าสิบสี่วัน อวตารแบบเช่าสามวัน ซิลเวอร์สามสิบห้าเนี่ยไม่อยากได้ที่สุดละ แล้วก็เลกาซี่สามวันอันนี้พอได้อยู่นะผมคนที่ไม่มีตัวผมมีเกือบทุกตัวละ ก็ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ครับ ก็เราไปดูตอนเปิดกันเลยดีกว่า โอเคไป วิ่ง
อ๋อลืมแล้วอ่ะ
เอ่อไอตัวเนลี่ ใช่ไหมขนมเนลี่ป่ะ
อ่ะมัน เออ
โค้ดของขนมเนลี่อ่า
มัน
เนลีว่ะนาตาลี นี่คือกดพร้อมกันใช่ไหมจะได้อะไร
เคมากเหรอ
เอ้ย
เอามัน
ถ้าพูดขึ้นมาแล้วได้คอยนี่ไม่เอานะเว้ย
<laughs> ไอ้ silver ไอ้กูไปเอาด้วย legacy ยังดีอยู่
เออเลกาซี่ จากตัวมันจะครบแล้วอ่ ขาดอยู่สองสามตัว
เฮ้ยของมึงเยอะยกเซตถ้าได้ยกเซตด้วยแบบ
ไอ้กรี๊ดเลยนะ
ไม่ไหวหรอก
แม่ตื่นก็ตื่นเถอะแต่กูได้อ่ะ อ่าฮอน
อืม
รีดีมซิสเต็ม อันนี้คือเนี่ย
กู เอาไปใส่โค้ดอะ
คนชอบบอกกูไม่เคยแบ่งปัน เดี๋ยวกูถ่ายโค้ดนี้ไปให้แล้วไปใส่กันเอง แต่ขอกดใช้ก่อน นะ
มา เวลาที่ต้องโค้ดแล้วเดี๋ยวขอเช็คโค้ดกัน สอง E ห้า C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  อีกยี่กูว่า silver เหรอวะ
ไม่ใช่
E B D สองสอง ห้า
ซี ซี นั่นมัน
ห้า E A D F
มันแปลว่า Silver Coin
F F สามห้า เหมือนกูจะเบ้าแล้ววะ หนึ่งสี่เก้า เจ็ดเจ็ดห้าเก้าสามมา พร้อมยัง
พร้อมสาม
หนึ่ง
สอง หนึ่งไป
หนึ่งไปกด
ได้อะไร
เลกาซี่สามวัน ได้อะไร
อะไรวะ เกมมาสเตอร์
โอ้โหมึงได้โอ้โหกล้อง
อ๋อ ไอตัว
ถาวรไหม
ของด็อกเตอร์แต่ว่าเป็นสามวัน อ่า
โอ้ยดู
ก็ยังได้เล่นครับ
ถ่ายรูปถ่ายรูปต้อง
ก็ยังได้เล่น
ยังยังดีอยู่ไอ้เหี้ย
โอเค ถือว่าได้เล่น ไม่ได้ ไม่ได้เลยกันได้
แต่กูเลกาซี่เว้ยเออ
บ๊ายบาย
เลกาซี่ก็